อ้าวเปิดไม่ติดถ่านหมดแน่เลยอะ
โมโหจี๊ดจี๊ดขึ้นเลย ทิ้งเลยเมื่อกี้ทิ้งอะไร
ทิ้งถ่านไงพี่ชัย
เกือบถูกแล้วหญิงเกือบถูกแล้ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อ้าวทำไมอ่ะพี่ชัยที่บ้านหญิงเขาก็ทิ้งแบบนี้ตลอดอ่ะ
no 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 มึงเอาขึ้นมา
นี่นะ
อืมอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถ่าน
ถูกตายแล้วหญิงเอ้ย เดี๋ยวกูสอน ไปเอาเก้าอี้นะเก้าอี้มาอ่ะ
มา
นั่ง
นั่ง
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ได้
นี่นะพี่จะสอนวิธีเก็บก่อนที่จะทิ้งลงทางหน้า
ได้ค่ะ
ถุงมา เหมือนกูเตรียม นะครับนี่นะถ่านอะไรก็แล้วแต่นะถ่านพวกถ่านอย่างเงี้ย ใส่นี่เข้าไป ปั๊บนี่เนี่ยเก็บใส่ถุงให้มันเรียบร้อยเข้าใจไหม พวกอะไรที่มันมีสารพวกในมันมีสารตะกั่วสารแมงกานีสพวก แมงกะพรุนก็มีนะ
แมงกะพรุน
เมื่อเช้ากินยำเนี่ย อ่านี่เก็บให้เรียบร้อยอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็เขียนหน่อยก็ดีว่าทานนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไปทิ้งลงไปเนี่ยมันก็จะดูปลอดภัยอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างนี้ ไม่ใช่มึงเดินมาปั๊บปั๊บปุ๊บทิ้ง สั้นสักที
โอเคค่ะ
นี่นะหญิงพี่จะเล่าให้ฟัง วิธีการทิ้งเนี่ยนะเอาไปใช้ที่บ้านได้นะพวกถ่านรีโมทถ่านแอร์ถ่านอะไรเงี้ยใส่ซิปล็อกไม่ต้องถุงซิปล็อกถุงถุงถุงที่เป็นถุงอะ แยกเป็นสัดส่วน ถ้าไม่มีที่ทิ้งนะ
อ่าฮะ
เอามาทิ้งที่ออฟฟิศได้นะ
เอาเดียวโอเค
มันจะได้แบบ แยกเป็นสัดส่วนไม่อันตรายบ้านเราด้วยเอามาเดี๋ยวทางผู้พี่ดูแลเองถ่านพวกนี้ถ้ามัน เริ่มมันมีอายุมันจะบวมแต่มันจะแตกออกไปโดนผิวหนังนะโดนสูดดมเข้าไปเนี่ยปวดหัวตัวร้อนวิงเวียนคล้ายจะมีท้อง
เป็นลม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็จะปวดหัวตัวร้อนนี่แหละแสบตามผิวหนังอะไรเงี้ยอันตรายแล้วอยากมีอาการเหมือนที่พี่พูดมาเมื่อกี้ป่ะล่ะ
เนาะไม่อยากมีอะค่ะพี่ชัย
เออมันก็ทิ้งให้มันถูกที่ถูกจุดที่เขาทำซิปที่พี่พูดไปเมื่อกี้ให้มันถูกต้องให้มันเรียบร้อย เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะโอเครับทราบ
จริงไหมเนี่ย
จริง
คุณตีนไหมเนี่ย
ไม่กวนตีน
เออ เออให้มันถูกที่แล้วกันถ้าเห็นวันหลังนะ สไลด์มาตั้งแต่นู่นเลยนะสไลด์ตั้งแต่ประตูเลยนะ
สสไลด์มาทำไม
เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมง่ายๆครับผมไปถ่ายอะไรก็ได้ที่ทิ้งลงถังขยะสีแดง ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายถ่านแบตเตอรี่เมาส์คีย์บอร์ดสายไฟได้หมดเลยครับ แล้วส่งเข้ามาในแอป WellX ของเรา และรอรับ point ได้เลย